สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องสาวดั้มซิ่งนะคะ วันนี้หนุ่มสุพรรณมาเยือนถิ่นบุรีรัมย์นะ มาเยอะมากกะว่ายังไงก็ต้องเอาให้อยู่ใช่ไหมพี่
จบ
จบ เนี่ย ก็ให้มันออกบ้าง เกี่ยงกึ๊บอ่าข้าวต้นแรกนะคะ กับคุณปู่เรา ขับโดย พี่โดม <laughs> อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ลงข้าวเหนียวก่อนเลย ก่อนจะคน เป็นนาตัวเองค่ะ แปลงนี้ หน้าติดทางดำนะคะพี่น้องทำไมมันนิ่มจังเลย ทำไมมันนิ่มมันไม่ดังก็กักก็กัก อารมณ์แบบนิ่มเชื่อมอะค่ะ รถใหม่อะไหล่เก่านะคะ จากอู่พรประภัสสรการช่างค่ะ ช่วงล่างกับปากเป็นของเพชรเจริญนะคะ คันนี้จะตั้งชื่อว่าอะไรดี เพชรประภัสสรได้ไหมเพชรประภัสสรนะขอบคุณผู้ใหญ่รักนะคะ ที่เร่งให้ทันตามกำหนดเนาะแล้วก็ห่วงเพราะว่าเขาก็เกี่ยวไปครึ่งนึงแล้วแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าที่บ้านหมดเราก็ไปหาลงที่ใหม่ได้นะคะ อย่างน้อยกลับมาทันเกี่ยวข้าวตัวเองได้สักลูกค้าสักหกเจ็ดร้อยก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละโอ้ข้าวเต็มท่อแล้วค่ะ สวยจัดนะของดีเมืองเนอร์นะ ของดีเมืองเนอร์เมื่อวานเมื่อคืนเมื่อเช้านี่อยู่เสริงสางนะคะรถกระโพดวันนี้มาอยู่ที่นาข้าวละสวยจัดมาเอ้ยคุณปู่สวยแล้วค่ะทีนี้รู้แต่ว่าสวยมากอะงานเนียนทุกจุดนะคะ ถึงว่าเร่งแกก็ทำแบบเต็มที่อ่ะเนาะไม่มีงานลวกอ้าวอ้าวช่วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบข้าวเฮ้ยเฮ้ยเหยียบข้าวเฮ้ยเฮ้ยเหยียบข้าวเฮ้ย นานี่จะปรับทุกปีนะคะทุกคน ข้าวนี่งามมากนะนี่ เป็นข้าวเหนียวค่ะ ช่วงบนเป็นของอู่พรภัสสรนะคะ ช่วงล่างก็จะเป็นช่วงล่างกับปากเป็นของเพชรเจริญนะคะ รถใหม่อะไหล่เก่าค่ะ นี่แหละ อุ๊ยทำไมมันจวดจังเลยวะ มันนิ่มมากเลยเนาะ เสียงไหม ไอ้ดมแล้วกับเร่งเครื่องกันแน่จักหน่อย เข้าน้ำปะเนี่ย ขอบคุณน้องจีนด้วยนะ ขอบคุณทางอู่ที่มาดูแลถึงที่เนาะ แกก็ดูแลทุกคันนะคะ ไม่ใช่ว่า เออ เราทำสื่อหรือว่าอะไรอย่างนี้ เขาดูแลลูกค้านะคะ ดูแลลูกค้าทุกคน แค่ซื้อช่วงบนตู้ปรับพอเขาก็ไปดูแลถึงที่นะ ไม่จำเป็นว่านั่น ราคาก็เริ่มต้นก็คุยกันได้ค่ะ แล้วแต่สเปคที่ลูกค้าจะสั่งก็สามารถโทรติดต่อสอบถามทางอู่ได้นะ
เหยียบเร่งมันก็ตัดเลยเหยียบเร่งก็ตัดเลย
เป็นยังไงช่าง กี่ออเดอร์แล้วเนี่ย กะว่าปีนี้จะรับกี่ออเดอร์เอา
รับได้เป็นร้อยครับ
รับได้เป็นร้อยครับ <laughs> เนี่ย เครื่องดื่มในนั้นแหละ ไม่ได้ขับหรอกมั้งมากันเยอะขนาดนี้ รู้สึกโล่งไหม พี่ก็รู้สึกโล่งนะ คนทำมากดดันสุดละกลับกันวันไหนเนี่ย
ไม่ได้ครับ
เมื่อคืนนอนไหน
นอนบางคนแฉก
เป็นอุ้มแรกนะที่ ที่ที่รถได้มาลงเนี่ย ที่มาเกี่ยวนะ มาเกือบไม่ทันนะ หัดขับมันหัดขับครั้งแรกนะ เพราะว่า control เอ่อแต่ก่อนเราขับ control กลางเนาะ อันนี้เปลี่ยนเอาข้าง กลางมันก็ เอ่อไม่ถนัดนะคะ แต่ว่ามันอันตรายเวลาเราขึ้นลง สวยจัด แจ่มมากเลย อ่า คันนี้เราใช้สายพานของจระเข้นะคะ สิงเขียว จระเข้ลูกโลกนะคะ ถ้าไม่ดีไม่ใช้คันที่สองแน่นอน คันเพชรเจริญเราก็ของจระเข้ค่ะ คันนี้เราก็จระเข้เหมือนกัน ถ้าถ้าไม่ดีเราคันที่สองเราไม่ใช้หรอกทุกทีค่ะ ใครที่มีเล่นรถเกี่ยว ถ้าช่วงนี้ต้องการสายพานไปสต็อกหรือว่าสำรองก็ติดต่อมาได้นะคะ สายพานจระเข้ ทรงค่ะทรงมีทุกไซส์ทุกเบอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรียบหรือเป็นร่องเรียบหรือว่าร่องฟันนะคะ เร่งรอบต่ำไปนะเนี่ยเนาะ
เราไม่ ก็ต้อง
แต่ก็ว่าถ้ามันรอบขนาดนี้เราเกี่ยวได้
การเรา
เดี๋ยวไหวมันก็โอเคค่ะ
เราสอบมา
อันนี้ข้าวตั้งไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปลองเข้าข้าวล้มบ้าง
แต่ว่าเรา
นี่ก็เป็นคลิปแรกนะคะสำหรับรถคุณปู่เราจากอู่พรประภัสสรการช่าง ใครสนใจก็ติดต่อได้ค่ะ ติดต่อมาที่เราก็ได้หรือว่าติดต่อไปที่อู่ก็ได้นะคะ เพจมีนะคะ พรประภัสสรการช่าง ฝากติดติชมกันเข้ามาได้ค่ะนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ